คงอยู่กันที่เพื่อไทยนะคะ แต่ว่าไปทางภาคเหนือกันบ้าง เวทีหาเสียงเพื่อไทยที่เมืองน่านนะคะ นายชัยเกษมนิติสิริหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วว่าเมื่อวานนี้ก็เกิดอาการวูบระหว่างการขึ้นเวทีปราศัยหาหาเสียงนะคะ ขึ้นเวทีปราศัยต้องมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างกระทันหันค่ะโดยพรรคเพื่อไทยก็มีการเริ่มออกเดินสายเปิดเวทีปราศัยในต่างจังหวัดอีกครั้งหลังจากที่ได้เบอร์ผู้สมัคร เริ่มที่จังหวัดน่าน แพร่แล้วก็ลำปางระหว่าง แปดถึงเก้า เมษายนนี้ค่ะ ซึ่งก็เริ่มจากจังหวัดน่านนะคะ โดยทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แล้วก็ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายชัยเกษมนิติสิรินายจตุรนต์ฉายแสง นายสุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคก็ร่วมกัน ลงพื้นที่หาเสียงปราศัยในขณะที่ทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรคุณอุ๊งอิ๊งล่ะค่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ร่วมปราศัยเหมือนกัน แต่ว่าเดินทางมาไม่ได้ตอนนี้นะคะก็ปราศัยผ่านระบบออนไลน์
ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อวานนี้คุณชัยเกษมได้ขึ้นรถแห่หาเสียง ก็รู้ๆกันอยู่ตอนนี้อากาศมันร้อนมากนะคะ ร้อนจัดเลยทำให้มีอาการอ่อนเพลียเกิดอาการป่วยกระทันหันต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลน่านเป็นการเร่งด่วน เบื้องต้นคุณชัยเกษมก็พบแพทย์แล้วก็มีการตรวจ ที ซี สแกนนะคะ ไปพบก้อนเลือดแห้งอยู่ในสมอง แล้วทางแพทย์ก็คาดว่าน่าจะเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีการระบุนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ส่งผลกระทบร้ายแรงมาก แต่ทางแพทย์ได้วินิจฉัยและก็แนะนำให้ไปตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครอีกครั้งค่ะ
นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ตามกันต่อ ซึ่งเมื่อช่วงสายๆของวันนี้นะครับ ทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลน่านก็ดำเนินการส่งตัวคุณชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่ป่วยกระทันหัน ขณะที่ร่วมลงพื้นที่หาเสียงในพื้นที่จังหวัดน่าน และก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลน่านเมื่อคืนวานที่ผ่านมา ก็ส่งตัวไปด้วยเครื่องบินเจ็ตทางการแพทย์นะครับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพมหานคร ท่ามกลางทีมแพทย์และพยาบาล เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ ถึงอาการป่วยในครั้งนี้ของคุณชัยเกษมนิติสิริ รวมไปถึงว่าส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลที่ไหนกันแน่ครับ
พอไปถามทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็บอกถึงอาการป่วยของคุณชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยว่าตอนนั้นตนเองอยู่กับคุณชัยเกษมตลอดตั้งแต่เช้าค่ะ จนถึงช่วงเวลาที่ส่งขึ้นสกายด็อกเตอร์ที่จังหวัดน่าน อาการโดยรวมตอนนี้มีอาการบ้างเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นอาจจะหลงหลงลืมลืมไปบ้าง เดินเซ แต่ว่าอาการรู้สึกตัวหรือว่าการตอบคำถามตอนนี้ยังตอบสนองทำได้ปกติค่ะส่วนตอนที่นำคุณชัยเกษมขึ้นรถเข็นเนี่ยพอพูดถึงว่าอ่าบอกคุณชัยเกษมว่าเดี๋ยวจะมีผู้สื่อข่าวมารอสัมภาษณ์หน่อยนะ
อืม
คุณชัยเกษมก็ยังบอกว่าไม่เป็นไรเข้ามาสัมภาษณ์ได้เลย ก่อนที่จะพูด ติดตลกสักนิดนึงบอกว่าคราวนี้เพื่อไทยนอนชนะนอนมานอนมาชนะอย่างเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นคำหยอกล้อที่
อืม
สื่อให้รู้ว่าเขาก็ยังพอมีสติยังคุยได้นะคะ
สมกับเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
ตัวเองนอนอยู่บนเปลแท้ๆเนี่ยยังบอกว่าคราวนี้เพื่อไทยนอนมาและจะชนะอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เอาใจช่วยอาจารย์นะครับให้หายในเร็ววันด้วยก็แล้วกันสำหรับอาการป่วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันในการที่ลงพื้นที่ไปหาเสียงกันนะครับ